สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 30 ตุลาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ ทันทีที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ วิญญาณของเราได้ถูกย้ายมาอาศัยอยู่ในพระคริสต์ Abide in Christ Abide in Christ หมายถึงการได้เข้าไปอาศัยต่อติดเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับเนื้อเดียวกันกับพระคริสต์ เหมือนกับกิ่งไม้ต่อติดอยู่กับลำต้นของต้นไม้ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 5-6 พระเยซูตรัสอุปมาว่า เราเป็นเถาองุ่นลำต้น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้านต่างๆของลำต้นนั้น ใครก็ตามที่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา และเราอาศัยต่อติดอยู่ในเขาผู้นั้น ก็จะออกผลสมบูรณ์ดีมาก หากแยกห่างจากเราไม่ได้อาศัยต่อติดในเรา ท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลดีเลย ถ้าผู้ใดไม่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา แต่ยังอาศัยต่อติดอยู่ในลำต้นเดิม คืออาดัม ซึ่งตายอยู่ในบาป เขาก็เหมือนกิ่งก้านที่จะถูกโยนทิ้งให้แห้งตาย รังแต่จะมีคนเก็บไปเผาไฟทิ้ง พินาศในบึงไฟ การอาศัยต่อติดสนิทเป็นหนึ่งเดียวกันในวิญญาณกับพระคริสต์นั้น เกิดขึ้นได้จากการเปิดใจต้อนรับ เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ไม่ได้เกิดจากการประพฤติ การกระทำใดๆของเราอีกเลย เพียงแค่รับรู้ความจริงตรงนี้ แล้วมั่นใจว่าเราอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเราเป็นหนึ่งเดียวกัน สนิทสนมเป็นเนื้อเดียวกันในวิญญาณอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ